เปิดพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้ ประจำวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ก็มาดูสภาพอากาศนะครับ โดยทั่วไปวันนี้ก็จะมีพื้นที่เสี่ยงนะครับ ทุกวันสำหรับวันนี้ก็มีเช่นกันนะครับสำหรับพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะก็มาดูกันเลยนะครับว่ามีที่ไหนบ้าง มาดูที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันก่อนนะครับ ทางตอนล่างของภาคนะครับ ก็จะมีอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็น ฝนตกหนักนะครับ อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมานะ ที่มีฝนตกหนักในวันนี้นะครับ แล้วก็ทางภาคตะวันออกนะครับ ก็จะมีอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีสระแก้ว จันทบุรี แล้วก็จังหวัดตราด ส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นสีแดงนะครับ พัทยาระยอง เป็นสีแดงนี้ก็หมายความว่าฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับฉะเชิงเทราก็เป็นฝนตกหนักนะครับ ปราจีนบุรีนี้ก็ตกหนัก แล้วก็มาทางภาคกลางนะครับ ภาคกลางนี้ก็เริ่มตั้งแต่นครสวรรค์นะครับ นครสวรรค์นี้ เป็นฝนตกหนักนะครับ ก็มี ตกหนักบ้างเบาบ้างนะครับ อุทัยธานีนะครับ อุทัยธานี แล้วก็กาญจนบุรีนะครับ พระนครศรีอยุธยานะครับ ก็เป็นฝนตกหนัก อันนี้ก็ถือว่า วันนี้เปิดพื้นที่ฝนตกหนักก็รู้สึกว่าจะ มีหลายจังหวัดนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลนี้ตกหนักถึงหนักมากเลยนะครับ วันนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ก็เป็นพายุ สายฟ้านะครับ ก็ระวังฟ้าร้องฟ้าแลบกันด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศช่วงนี้ก็จะแปรปรวนหน่อยนะครับ ก็ลงมาใต้ก็ตกหนักเลยนะครับ ราชบุรีเพชรบุรีนี่ตกหนักนะ หัวหินประจวบคีรีขันธ์น่ะตกหนักนะครับ แล้วก็ชุมพรนี่ ตกปานกลางนะครับ จนถึงหนัก แล้วก็มีหนักมากอยู่ที่จังหวัดพังงานี่หนักมากนะครับ ตกหนักมาก ภูเก็ตนี่ตกหนักธรรมดานะฮะก็มีตกหนักบ้างเบาบ้างนะครับ สุราษฎร์ธานี กระบี่นะครับ เป็นฝนตกหนักนะที่เป็นสีเหลืองนะครับ แต่ที่เป็นสีแดง เป็นฝนตกหนักถึงหนักมากนะ แล้วก็ พื้นที่อื่นๆนะครับ พื้นที่อื่นๆที่ ไม่ได้บอกไปที่เป็น ไม่มีสีเหลืองสีแดง ไม่มีสีส้มสีแดงเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะตกได้เช่นกันนะครับแต่ว่าตกก็ไม่ถึงกับตกหนักนะครับ อาจจะ มีหนักบ้างเบาบ้างบางพื้นที่ก็อาจจะไม่ตกเลยนะครับ เรื่องของฟ้าฝนก็รู้สึกว่าไว้ใจไม่ได้นะครับ บางทีเรา นึกว่าจะไม่ตกนะครับ มองในเรดาร์ก็ไม่มีนะฮะบางทีก็ตกมาแบบงงๆ อันนี้ก็มาแจ้งเตือนพี่น้องนะครับ ทั่วไทยวันนี้ฝนก็จะเยอะหน่อยนะครับขอสิ้นสุดการรายงานนะครับ สภาพอากาศสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ